บางนอนนี่ว่า
ใช่ ข้างบนสวยนะข้างบนสวยนะ
อืม
เดี๋ยวพาไปให้แม่ดูท้ายข้างบนได้ปะเนอะ ข้างบนสวยมากเลย
เออขึ้นไปก่อน
มีงานวันนั้นเรามาข้างบนมีงานตลอดเลย มีงานนะ น้องปิมมาทำบุญเนอะอีเปิ้ลมาทำบุญวันเกิดมันเนอะ
ยังไม่ขึ้นทีเดี๋ยวเขา
ปิมมานี่
ได้ไปวัดนี้
น้องปิม
ไปลูกไป อืมเออมาถึงก็ กลัวมาข้ามแต่ไม่ได้ขึ้นมาว่า
อืม
เดี๋ยวมันจะได้หลง
หลายคนมาบ่อยเลย มาก็เป็นมาบ่อยวันนี้
เออ
แบบไม่รู้จะไปไหนกันนะ
เออ
ถึงชวนไอ้ปุ๋ยไม่รู้พาไปเที่ยวไหนตอนไหนมาถึงมาวันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนมันมาวันนี้ไปต้องกับข้างบน
น้องเอาลูก น้องเป็น
ทำบุญเยอะเว้ย น้องปิ๊มมันทำบุญเยอะ ข้างบนมีอีกเนอะหรือ
เออ เราไม่ได้ว่า เออ เอาเออขึ้นเหมือนนี่เหรอใช่ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆนะคน
ฮะ คนลอย
ให้รวมกันนะ